สำหรับหัวข้อนี้จะพูดถึงการแทรกเสียงประกอบคำบรรยาย หรือว่าแทรกเสียงประกอบสื่อนะครับ ในที่นี้จะมีตัวอย่างนะครับ ลองเปิดดูนะครับ ผมพรีวิวกด F8 ดูนะครับ
The Golden Peacock.
นี่คือหน้า1ครับ
There is a couple living in a hut.
นี่เสียงหน้า 2
They are poor and have no children. They go to the orchard every day. After getting fruits from the orchard, they sell.
ครับลองปิดดูนะครับ ลองดูอีกเล่นหน้านี้ดูนะครับ แต่ละหน้าเราก็ได้ใส่เสียงประกอบคำบรรยายเอาไว้นะครับ ลองเล่นหน้านี้
One day an angel thinks, I want to help them to have a better life. The angel creates a golden peacock.
โอเคนะครับ อันนี้คือเสียงที่นำมาประกอบคำบรรยายในหน้าสื่อสไลด์ วิธีทำเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเปิดเนื้องานที่ทำเอาไว้เมื่อตอนที่แล้วนะครับ เรื่องการใส่ภาพและข้อความนะฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่เสียงนะครับ มาถึงตอนนี้เราจะนำเอาเสียงเข้ามาใส่เป็นเสียงประกอบคำบรรยายตรงตามนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นอยากจะให้ไปดูตัวเนื้องานนะครับ ข้อความก่อนนะครับ เนื้องานจะมีอยู่3พารากราฟ3หน้านะครับ เป็นนิทานนะฮะ อันนี้คือพารากราฟที่1ก็คือสไลด์ที่1พารากราฟที่2ก็เป็นส่วนของสไลด์ที่2นะครับ พารากราฟที่3ก็ส่วนของสไลด์ที่3อันนี้จะยังไม่นับรวมหน้า title หรือว่าหน้าชื่อเรื่องการ์ตูนนะครับไม่นับนะฮะ ในส่วนของเสียงนะครับ ให้กลับไปดูที่เสียงที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ในเสียงที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ก็มีไฟล์เสียงอยู่4ไฟล์นะครับ 1 2 3 4 นะฮะ Fiber 00 จนถึง Fiber 03 Fiber 00 นี่จะเป็น title นะครับ เป็นชื่อนะครับ ลองดับเบิลคลิกฟังดูนะครับ
The Golden Peacock.
เป็นไฟล์เสียงอ่านนิทานตาม wording นี่เลยนะครับ มีอยู่3ไฟล์ แล้วก็ 4 กับชื่อเรื่องนะครับ ดังนั้นเราจะทำการเอาเสียงมาแทรกแล้วนะฮะ สไลด์เราก็มี4หน้านะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเสียง title นะครับ ชื่อเรื่องนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเสียงที่1 นี่เสียงที่2 แล้วก็เสียงที่3นะครับ อันดับแรกครับไปแทรกตัวที่1นะครับ คลิกที่สไลด์แรกนะครับ ให้ไปที่ Audio นะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ Import to จะมีตัวเลือกให้ 3 ตัวเลือกนะครับ Import อะไรนะฮะ Import to Import ไปไหนนะฮะ ไป Object ไป Slide ไป Background นะครับ ตอนนี้เราจะ Import ไป Slide นะครับ เพราะว่าเราจะ Import เสียงสไลด์ของแต่ละหน้าของเขาเองนะครับ หน้าไหนหน้านั้นนะครับ หรือว่ากด F6 ก็ได้นะครับ คลิกครับ จากนั้นก็ไปในเครื่องของเราที่เก็บไฟล์เสียงเอาไว้นะครับ เป็นไฟล์ mp3 นะครับ เป็นเวฟก็ได้นะครับ เอาไฟล์ที่ 1 นะครับ import เข้าไป ครับ จากนั้นก็ close ครับ รายละเอียดพวกนั้นก็จะยังไม่กล่าวถึงนะครับ ต่อไปไปสไลด์ที่ 2 นะครับ คลิกครับ ไปที่ audio แล้วก็ไปที่ import to แล้วก็สไลด์ คลิกครับ แล้วก็ไปเอาไฟล์ที่ favor 01 มานะครับ open เนื่องจากไฟล์ที่เอามานี้นะครับ เป็นไฟล์ที่มีความยาวพอสมควรนะครับ โปรแกรมก็เลยตั้งคำถามขึ้นมานะฮะ มีอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่ 1 นะครับ เขาถามว่าจะแทรกไฟล์ลงสไลด์ โดยเวลาของสไลด์ก็จะถูกเพิ่มตามความยาวของเสียงไหม ถ้าเลือกตัวนี้นะฮะ ถ้าเลือกตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นการแทรกไฟล์เสียงลงสไลด์ได้หลายสไลด์ แต่ถ้าเลือกอย่างที่3นี่นะฮะ กรณีที่ไฟล์เสียงมันยาว ไฟล์เสียงนั้นก็จะถูกแทรกอยู่ในสไลด์ถัดไปนะครับ ปกติเราก็เลือกตัวที่ 1 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไป จะเห็นว่าสไลด์ไหนที่เราได้แทรกเสียงไว้แล้วนะครับ จะมีรูปลำโพงตรงนี้นะฮะ แสดงขึ้นนะครับ นี่แสดงว่าเราแทรกไปแล้ว2สไลด์แล้วนะครับ ต่อไปสไลด์ที่ 3 นะครับ คลิกครับ ไปที่ Audio นะครับ ไปที่ Import to แล้วก็สไลด์ครับ คลิกครับ ไปเอาไฟล์เสียงที่ชื่อ Favor 02 มานะครับ Open เข้ามา เช่นเดิมนะครับ โอเค ตัวที่ 3 ครับ ไปที่ Audio Import to แล้วก็สไลด์นะครับ เลือกไฟล์มานะครับ แล้วก็ Open ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทั้งเสียงได้แทรกเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีบางจุดที่ต้องแก้นะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ว่าต้องแก้อะไรบ้างนะครับ ลองเล่นเลยนะครับ ผม Preview นะครับ คลิกเล่น Preview นะครับ
The Golden Peacock.
อันนี้หน้าแรกครับ
There is a couple living in a hut.
หน้าที่2ครับ
They are poor and have no children. They go to the orchard every day.
ปิดนะครับ
After getting fruits from the orchard, they
เห็นไหม ครับว่า หน้าที่2นี้นะครับ เวลาเราแสดงขึ้นมาเนี่ย ภาพ Object ที่เรานำมาใส่ไม่ว่าจะเป็นภาพการ์ตูนแล้วก็ข้อความนะครับ แสดงแค่แป๊บเดียว แล้วก็หายไป จะเหลือแต่เสียงนะครับ ปัญหานี้เกิดจากอะไรครับ ปิดก่อนนะครับ ลักษณะดังกล่าวนี้นะครับเกิดจากการแสดงผลในไทม์ไลน์ในระยะเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับให้มาคลิกที่สไลด์ ตัวที่ มีปัญหานะครับก็คือทุกอันแหละครับอันตั้งแต่อันที่1 2 3มานะฮะ เพราะว่าเสียงของเราเป็นเสียงที่มีความยาวแล้วก็ object ที่เราใส่ไว้แต่ต้นนั้นเป็น object ที่มีขนาดสั้นนะครับมาดูจากตรงไหนครับให้มาดูที่ไทม์ไลน์ด้านล่างนี้ครับ ไทม์ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามี object นะครับเราลองคลิกดูก็ได้นะครับก็จะมีตัวเครื่องหมายสัญลักษณ์สีขาวปุ่มรอบๆนะฮะแสดงนั่นแสดงว่า object ตัวนี้คืออันนี้ ตัวนี้คืออันนี้ อันนี้ก็คือภาพนี้นะฮะ object เหล่านี้นะครับเป็น object ที่แสดงผลอยู่ในไทม์ไลน์เพียงแค่3วินาที แต่เสียงของเรานี่นะครับลองเลื่อนดูนะแสดงอยู่ตั้ง16วินาที นะฮะ ดังนั้นในการแสดงผลนะครับลองเลื่อนดูนะครับนี่ครับพอมาถึงตรงนี้แน่นอนแหละครับมีแต่เสียง Object ไม่มีไม่แสดงเพราะ Object มาหมดเวลาที่3วินาทีแล้วนะครับทำยังไงล่ะครับจะให้ Object เหล่านี้แสดงผลพร้อมกับเสียงไปจนจบสไลด์นะครับเราก็เลื่อนครับเลื่อน Object เหล่านี้ให้มีความยาวเท่ากับความยาวของเสียงนะครับด้วยการคลิกแล้วก็ลากครับ มาให้เท่ากับตัวเสียง นะครับ จะเห็นเสียงตัวอยู่ข้างล่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะล่างสุดนี้นะครับกราฟเสียง วิธีลากไปพร้อมๆกันนะครับก็คือให้กดเลือกตัวแรกก่อนนะครับแล้วก็กดชิปค้างไว้จากนั้นก็คลิกตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ลากมานะครับให้ Object ส่วนอื่นๆนั้นลากมาพร้อมๆกันแล้วก็ให้มีความยาวเท่ากับเสียงนะครับ แล้วลองกด F8 เล่นเฉพาะแต่หน้านี้ดูนะครับ
There is a couple living in a hut. They are poor and have no children. They go to the orchard every day.
ครับตอนนี้ภาพกับเสียงสัมพันธ์กันแล้วนะครับไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งหลุดหายไปนะครับมาส่วนที่2ก็เหมือนกันนะฮะสไลด์ที่2นะครับ ลองมาเลื่อนดูนะครับ เสียงยาวเลยนะฮะ แต่ว่า Object ที่เรานำมาแสดงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพและข้อความนะครับมีโชว์แค่3วินาทีนะครับ แล้วก็คลิก เลือกตัวแรกแล้วก็ชิปค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะแดกไปพร้อมๆกันนะครับเลื่อนมาจนสุดเลยนะครับ ครับจนสุดนี้นะครับเท่ากับเสียงนะครับ เสร็จละส่วนตัวที่3ก็เหมือนกันนะครับ คลิกมานะครับ ลองเล่นแต่ละอันดูนะครับ
One day the husband says to his wife, "We should catch it and take all the feathers off."
โอเคนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นการใส่เสียงประกอบสื่อนะครับ แต่ในส่วนของปุ่มควบคุมนั้นก็จะพูดในหัวข้อต่อไปนะครับ